จังหวัดแม่ฮ่องสอนครับผมพาคุณผู้ชมไปกันที่จังหวัดน่านครับเช่นเดียวกันกับที่อุทยานแห่งชาติศรีน่านจังหวัดน่านครับได้มีการทดสอบความพร้อมก่อนให้บริการประชาชนในรูปแบบของ New Normal ครับ ที่อุทยานแห่งชาติศรีน่านอำเภอนาน้อยจังหวัดน่านสำนักงานทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมจังหวัดน่านและคณะกรรมการควบคุมโรคติดต่อจังหวัดน่านลงพื้นที่เยี่ยมชมอุทยานแห่งชาติศรีน่านเพื่อดูการทดสอบความพร้อมก่อนเปิดการท่องเที่ยวอุทยานแห่งชาติเข้าตรวจความพร้อมและให้ข้อแนะนำแก่ทางหัวหน้าอุทยานและเจ้าหน้าที่ได้นำข้อคิดเห็นและข้อเสนอแนะของคณะกรรมการจังหวัดน่านนำไปปรับปรุงตามมาตรการการควบคุมโรคการแพร่กระจายของโรคติดเชื้อไวรัสโควิด -19 ให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น
นอกจากนี้ค่ะทางอุทยานแห่งชาติในพื้นที่จังหวัดน่านได้ขอความร่วมมือนักท่องเที่ยวนะคะให้ท่องเที่ยวแบบ New Normal นะคะแบบวิถีชีวิตใหม่เน้นการรักษาความสะอาดและปฏิบัติตามคำแนะนำนะคะรวมถึงด้านความปลอดภัยจากโรคโควิด -19 อย่างเคร่งครัดค่ะโดยให้นักท่องเที่ยวสามารถเข้าชมภายในอุทยานนะคะตั้งแต่วันที่ 1 กรกฎาคมเป็นต้นไปค่ะ สำหรับใครที่เป็นสายท่องเที่ยวอยู่แล้วคุณผู้ชมก็สามารถวางแผนนะคะเพื่อที่
ครับ
จะไปท่องเที่ยวแบบ New Normal ได้
ไม่ว่าจะไปเที่ยวที่ไหนก็ตามอย่าลืมหน้ากากอนามัยกับเจลแอลกอฮอล์นะครับอันนี้สำคัญเลยล่ะครับ
ค่ะ ใช่